เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เปิดสายไปที่พี่บุรัตน์อภิชาติไตรสรครับ สวัสดีครับพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ทริปที่ผ่านมาไปพริบพรีนี่คิดถึงพี่บุรัตน์มากเพราะว่าทำซาวบาร์ริมทะเลครับพี่บุรัตน์ครับ
โอ้
<laughs> ยังนึกอยู่เลยว่าพี่บุรัตน์น่าจะมา เพราะว่ามันเป็นมันเป็นการทดลองครั้งใหม่ แต่เอาเป็นว่ารอบต่อไปก็ยังมีรออยู่ครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับพี่บุรัตน์สุขภาพเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง
ยัง <laughs> เช้านี้สองวันนี้ก็อาการเกิดขึ้นมาอีกแล้วก็คือเรียกโรคลมหรือจะเรียกว่ากรดไหลย้อนในช่วงนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นอนไม่หลับ
อืม ฮ่าเดี๋ยวคงจะอืม
ก็ ค่อยๆประคบประหงมไปเรื่อยๆอะค่ะ
โอเคครับ อย่างน้อยเราก็ต้องถามกันอยู่ตลอดพี่บุญรัตน์และได้ไปพบหมอไหมฮะ ได้นัดหมอไหมได้พบแพทย์ได้พบใครไหมฮะ หรือว่าติดตามอาการไปเรื่อยๆก่อนยังไงครับ
ติดตามอาการไปอะค่ะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวเราจะอือฮึ
เพราะว่าปกติเอ่อปกติจะนัดพวกเอ่อศูนย์ผู้สูงอายุที่จุฬา
อ่าฮะ
พอดีหมอเขาเลื่อนนัดเป็นเดือนหน้าหมอไปโรงพยาบาลเอ้ยหมอไปต่างประเทศ
โอเค หมอไปต่างประเทศโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราจะนัดกันเองก่อนอย่าไม่ต้องเจอหมอเราเจอกันเองก่อนพี่บุญรัตน์เดี๋ยวเรานัดทานข้าวกัน
จ้ะ
พี่บุญรัตน์ครับเราเริ่มที่ศรีลังกาก่อนดีกว่าวัดนินทาศรีลังกาเพราะว่าคือสองปีที่แล้วยังจำเหตุการณ์ได้เลยคือนายกรัฐมนตรีรานินวิกรมสิงเหอะไรต่ออะไรลาออกแล้วก็ออกจากประเทศไปมีม็อบมีเมิบวุ่นวายไปหมดสองปีผ่านไปเร็วเหลือเกินพี่บุญรัตน์ครับศรีลังกาเป็นยังไงบ้างอืม
เร็วเร็วมากเพราะสองปีนั้นเนี่ยศรีลังกาประกาศว่าล้มละลาย
ใช่
ล้มละลายเศรษฐกิจไม่ดีน้ำมันเชื้อเพลิงไม่มีมีจีนเข้าไปช่วยเหลือให้เชื้อเพลิงฟรีนะคะ
อ่าฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วสองสองตระกูลที่ผูกขาดการเมืองมาโอ้โหช่วงตั้งแต่พี่ทำข่าวอ่ะเอาห้าสิบปีวิกรมสิงเหกับราชปักษาเนี่ย
ใช่ การราชปักษาอืม
คือมีแต่สองตระกูลเนี้ยตลอดเวลา
ครับ ครับ
แล้วก็โยนกันไปเดี๋ยวคนนี้เป็นนายกเดี๋ยวคนนี้เป็นประธานาธิบดีเดี๋ยวตระกูลนี้เป็นประธานาธิบดีตระกูลนี้เป็นนายก
ใช่ ครับ
ผูกขาดมาแล้วบ้านเมืองมีแต่ตกต่ำลง
อ่า
เพราะการผูกขาดการเมืองแล้วก็เอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวเอาพี่น้องวงศาคณาญาติไปเป็นรัฐมนตรีโอ้ยครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งเป็นนามสกุลเดียวกันอะไรพวกนี้ตลอดมา
ครับ อืม อืมฮ่า ฮ่าฮ่า
งั้นประชาชนเลยก่อวอร์ดก่อจลาจลเพราะไม่เคยเจอประเทศที่ต้องประกาศล้มละลายอ่ะ
อ่า
ไอ เอ็ม เอฟยังไม่ให้ความช่วยเหลือเลยอ่ะ
อ่าฮะฮ่าเป็นอืม
แบบแย่มากเลย ไอ เอ็ม เอฟ หนีอ่ะจนกระทั่งได้จีนมาจีนให้ความช่วยเหลือแล้วก็ผลสุดท้ายมีการเลือกตั้งเพราะว่ามีการจลาจลมีอะไรพวกนี้ทั้งหมด
คือ คือ ใช่คือเป็นเป็นประเทศมันประกาศล้มละลายไม่ได้เราก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นคือประเทศจนที่สุดก็
นะคะ
ก็ค่าเงินเจ๊งอะไรก็ต้องลากกันต่อไปแต่นี่ประกาศล้มละลายใช่ไหมพี่และขณะเดียวกันโอ้เล่นเอาแบบโอ้เยียวยาไม่ไหวแต่พอจีนเข้าไปแล้วเป็นไงต่อฮะจนถึงนาทีนี้เป็นไงบ้างครับพี่บุญรัตน์ครับ
ก็มีการเลือกตั้งแล้วพอเลือกตั้งได้นายกใหม่ที่ไม่ใช่สองนามสกุลนั้นแล้วนะคะ
เลือกตั้ง อ่าอืม
ได้เป็นพวกฝ่ายซ้ายอายุห้าสิบห้า ห้าสิบห้าปีทางการเมืองถือว่า
เด็ก
ยังหนุ่มอยู่
อืมหนุ่มอืมอืมอืมครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอดีตนักศึกษาที่ต่อสู้ต่อสู้เพื่อประเทศชาติเพื่อคนจนน่ะ
อ่า
นะคะ
ฮะ
อนุระกุมารดิสนายเก
อืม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 
น่าจำนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเศรษฐกิจพังยับเยินเขาต้องเข้ามากอบกู้เศรษฐกิจนะคะ
ฮะครับ
งั้นตอนนี้คือต้องดูเขาอะเขาบอกว่าคนเดียวจะแก้ไม่ได้หรอก
ฮะ
ต้องร่วมด้วยต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะคะเขายอมรับว่าเข้ามาเนี่ยหนึ่ง
อืมอืม
คือเขาก็ไร้ประสบการณ์ในการผู้เป็นเป็นผู้บริหาร
อืมฮึอืมฮึ
แต่เขาไม่มีพ่อมาครอบงำ
ฮะ ฮะ
<laughs>
<laughs> เข้าใจพี่
เขามีอุดมการณ์ที่จะช่วยเพื่อประเทศชาตินะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องดูว่าศรีลังกาจะค่อยๆไม่ใช่ว่าดีขึ้นโดยฉับพลัน
อ่าอ่าอ่า ฮะ
จะค่อยๆดีขึ้นโดยไม่ให้มหาอำนาจไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาแทรกแซง
ครับ
นะคะหรือเข้ามาหุ้นได้ในเรื่องที่ว่า
ไอ้เจ้าพรรค People
เอ่อทางเศรษฐกิจเข้ามาช่วยเหลือกันหน่อยเลยพวกนี้ออกมา
อืมอืมอืมฮะคือ
เพราะตอนที่
อืมอืมอืม
เชิญค่ะ
ใช่คือโลกตะวันตกพูดถึงเขาว่าเขาเป็นมาร์กซิสต์พี่คือหมายความว่าคือเนี่ยชี้เป้าว่าเขา
ไปตราหน้าแล้วไงไปตราหน้า
อ่าตราหน้าว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์คือจริงๆประวัติเขาเป็นยังไงบ้างแน่นอนว่าเขาก็ต้องอยู่จากฝั่งซ้ายเพราะฝั่งขวาเนี่ยหมายถึงฝั่งที่ที่มองตัวเองว่าขวาแล้วจริงๆมันเป็นฝั่งเผด็จการนะพี่นะเราจะไม่ได้ว่าขวาว่าซ้ายก็ไม่ได้
อ่า ใช่
คือสองตระกูลนั้นน่ะเขาเป็นเผด็จการรัฐสภาแล้วเขาก็ผูกขาดอำนาจอยู่ในสองตระกูลอย่างที่พี่บุญเล่าเมื่อสักครู่ดังนั้นไอ้แนวทางขวาซ้ายเนี่ยมันอาจจะไม่มีจริงแต่ประชาชนเนี่ยเขาลุกขึ้นต่อต้านแล้วก็เดินขบวนอย่างที่ว่าจนเกิดเป็นม็อบใหญ่บุกเข้าไปในทำเนียบ
ต่อต้านสองตระกูลที่ผูกขาดการเมืองและไม่ได้แก้ไขประเทศ
ทั้งสองตระกูลนี้ใช่แล้ว ใช่แล้วยาวนานจนประเทศล้มละลายทีนี้ตอนนี้สื่อต่างประเทศก็มองว่าเขาเป็นมาร์กซิสต์คือหมายถึงว่ามาร์กซิสต์แปลว่าเป็นคอมมิวนิสต์แต่ยุคนี้มันไม่มีมาร์กซิสต์มันไม่มีคอมมิวนิสต์จริงๆแล้วก็คงเป็นคือผมอ่านข่าวผมก็จะรู้สึกว่าแน่นอนเป็นต้องเป็นคนที่ทางตะวันตกเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้านะครับพี่บุรัตน์ครับอืม
นะ คือตะวันตกจะชอบขี้หน้านักการเมืองเก่า เพราะว่าการการให้คอร์รัปชันการให้สินบนต่างๆเนี่ย
<laughs> อ่า
ให้พวกนักการเมืองเก่าแค่กลุ่มเดียวเนี่ยจะน้อยกว่าการเหวี่ยงแหไม่รู้ว่าเหวี่ยงแหจะได้ประโยชน์หรือเปล่าอย่างเช่น
ฮะ
เหวี่ยงแหให้กู้ทั้งประเทศไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ครับ อืม
เนี่ยนี่คือวิธีการเหมือนที่เขาบอกว่าเขาต่อต้านเผด็จการ
ฮะ
เเชิดชูประชาธิปไตยแต่นักการเมืองไทยเนี่ยรับเงินจากเขาตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ออกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อือฮึ อ่าฮะ
เพราะว่าให้แค่คนกลุ่มหนึ่งขึ้นมาครองอำนาจเนี่ยได้ประโยชน์มหาศาลมากกว่าการที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยจริงๆและไม่รู้จะให้ใครแบบต้องให้แบบเบี่ยงแหซึ่งไม่ได้ผลประโยชน์เต็มที่
ครับ ฮะ อืมอืม
นี่ไม่ใช่ความคิดพี่เองนะแต่เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็มีคนวิเคราะห์มานะคะ
อืมอืมอืม ฮะฮะ
งั้นคำที่เรียกว่าเป็นมาร์กซิสเนี่ยคือหมายถึงฉันยังไม่ได้เข้าพวกกับใครฉันไม่ได้เข้าพวกคุณ
อืม
ฉันเป็นประชาชนที่โดดโดดขึ้นมา
ฉันไม่เข้าพวก
จากการที่ เคยตกทุกข์ตกระกำลำบากจากภาวะเศรษฐกิจจากตั้งแต่ตัวเองเป็นนักศึกษาตั้งแต่เด็กจนเป็นนักศึกษาขึ้นมา
ใช่ ฮะฮะ
ไม่เห็นด้วยกับสองตระกูลที่ผูกขาดและเศรษฐกิจบ้านเมืองล่มจม
ครับ
ดังนั้นเขามีแนวทางที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศซึ่งประชาชนมองว่า หาผู้นำใหม่เธอไม่ใช่สองตระกูลเนี่ยก็ก็ยังเป็นความหวังใหม่ที่ไม่รู้จะได้ผลไม่ได้ผลแต่อย่างน้อยยังเป็นความหวังใหม่
เออเออ โอ้ พี่บุญรัตน์คือในเมื่อบ้านเมืองมันฟอนเฟะจนถึงที่สุดแล้วอย่างที่คือนี้พูดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะฮะคือตระกูลวิกรมสิงเหกับตระกูลราชปักษาเนี่ยคือทำศรีลังกาจนเละเป็นโจ๊กอย่างที่เราเห็นน่ะคือถ้าเขานิยมไปกับตะวันตกและตะวันตกไม่ช่วยแล้วอ่ะอาการมันถึงที่สุดนะพี่คือ
นะคะ ก็ ไอ เอ็ม เอฟ ยังไม่ช่วยอ่ะคุณคิดดู
ไม่ชันไง มันไม่ไหวแล้วอ่ะเออดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งคือแน่นอนเขาก็เป็นผู้นำม็อบในอดีตแล้วม็อบก็ไม่ได้ชนะคือเขาเป็นผู้นำอีกฝั่งหนึ่งนำประชาชนม็อบมีคนตายไปหลายหมื่นในอดีตยุคแปดสิบอะไรแบบนี้คือคนนี้เขาเขาอยู่ในการเมืองมายาวแต่ว่าไม่มีโอกาสได้บริหารประเทศ
คือคือคือเขาจะเหมือนใครรู้ไหมคะ
อือฮึ
เขาจะเหมือนชาเวสแห่งเวเนซุเอลา
อาใช่ฮ่าฮ่าพอได้ได้
เวเนซุเอลาก่อนนั้นก็เป็นเผด็จการเรื่อยมาจนชาเวสซึ่งเป็นซ้าย
อ่า
นะคะแล้วใส่เสื้อแดงซึ่งพรรค
ครับ
อดีตนักโทษเรานี่แหละ
อืม
เคยไปดูงานแล้วเอาเสื้อแดงเนี่ยมาเรียนแบบ
อ่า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 มาทำขบวนการเสื้อแดงอืมเข้าใจ
ไปดูงานที่เวเนซุเอลาเลยนะคะ แล้วเขานี่แหละคือคนที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆ
อ่า
แล้วสลัดก้นทิ้งสหรัฐไปคบค้าคิวบาก็เลยโดนอเมริกาเนี่ยมองเป็นศัตรูอันดับหนึ่งตลอดเวลาต่อต้านตลอดเวลา
แซงชั่นแหลก อืมอืม ครับ
แต่เลือกตั้งกี่ครั้งเขาก็ชนะ
อืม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 
เพราะประชาชนดูไงคือเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆว่าเขาไม่ใช่พวกเผด็จการพวกอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดิสนายเกเนี่ยต้องดูว่าถ้าเขาเรียนแบบชาเวสจริงคือทำเพื่อประชาชน
อืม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 
แล้วเวเนซุเอลาตอนนั้นก็ล้มละลายเป็นประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดเป็นหนึ่งในสมาชิกเอเปก
ครับ
แต่ว่าโอ้โหล้มละลายโอเปกไม่ใช่เอเปก
อ่าโอเปกครับพี่ใช่ใช่ครับครับ
โอเปก นะคะ แล้วล้มละลายทั้งทั้งที่น้ำมันแต่บริษัทน้ำมันเนี่ยเป็นของตะวันตกหมดโดยเฉพาะอเมริกา
ครับครับ
งั้นเขาต้องทำการฟื้นฟูไงหนึ่งด้วยการ เอ่อเขาเรียกว่าแปรรูปรัฐวิสาหกิจ
อืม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 
ยึดกิจการเอกชนส่วนหนึ่งนะคะกิจการใหญ่ๆมาเป็นของรัฐ
อืมอ่า
รัฐจะได้ประโยชน์
ครับ
นะคะแล้วประชาชนก็จะได้ประโยชน์ก็ต้องดูว่านโยบายของเขาเป็นยังไงถ้าเขาดำเนินการตามอย่างนี้เนี่ยอเมริกาถึงรีบบอกเลยว่าพาดหัวทันทีว่าเขาเป็นมาร์กซิส
อือฮึ อืมอืมอืมคือตอนนี้
เพราะพวกตะวันตกที่คุณสะบัดก้นหนีตอนที่บ้านเมืองวุ่นวายเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้บ้านเมืองกำลังมีผู้นำใหม่ก็ต้องเตรียมเข้ามาอีกแล้วจะใช้วิธีการเดิมได้ไหม
อืมอืม ครับ คือก่อนหน้านี้เขาก็เป็นซ้ายอย่างที่บิวรัตอธิบาย แล้วก็มีฮีโร่เป็นเชเกวราคือเชกัวราเชเกวราเนี่ยก็อย่างที่เรารู้จัก หรือว่าจะชาเวสก็ตามฝั่งซ้ายที่อยู่กับประชาชนแล้วก็พลิกกลับขึ้นมา แต่เขาก็พยายาม คือเขาก็หลังจากขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าพยายามจะคุยกับ ไอ เอ็ม เอฟ ต่อ แต่ก็ไม่รู้จะได้ผลอะไรยังไงบ้าง หรือพยายามจะแปลรูปแล้วภาษาอังกฤษอย่างที่ว่าเป็นบางช่วงบางส่วน คือตอนนี้ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วจะจะคือตอนนี้ก็แน่นอนว่าเขาไม่เคยทำอะไรมาก่อน
คือหนึ่งสองตระกูลเก่าเขาก็ต้องพยายามยึดอำนาจคืนเหมือนกันใช่ไหมคะคือ่ยังไงยังมองว่าบ้านเมืองเนี้ยยังไม่ได้ว่าสงบราบรื่นศรีลังกาจะฟื้นขึ้นมาทันทีไม่ใช่
ใช พี่ เออ
อุปสรรคยังเยอะ
ครับ
เพียงแต่ว่า ขอคนหน้าใหม่ที่มีความหวังดีแล้วก็เข้าเข้าอกเข้าใจหัวอกของคนยากจนจริงๆเนี่ย
อือฮึอือ
เข้ามาทำอุปสรรคมีเยอะ
ฮะฮะ
แต่เขาอย่าถูกนักการเมืองเอ่อกลืนเข้าไปจนกลายเป็นนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน
อ่าฮะอืมอืม
คืออยู่อำนาจเนี่ยไม่ควรเกินสิบปีพอเกินสิบปีเนี่ยนะคะจากวีรบุรุษที่กลายเป็นทรราชเนี่ยเยอะแยะมากเลยเพราะว่าอำนาจไม่
อืม เออ ติดเก้าอี้
ไม่เข้าใครออกใคร
ใช่ใช่ใช่ติดเก้าอี้
หลายคนอย่างเปรูใช่ไหมคะผู้นำที่ฟูจิโมริ
อืมอืม
ก็เคยเป็นผู้นำที่เข้ามากอบกู้
ใช่
เศรษฐกิจจนดีแต่พออยู่นานปั๊บก็หลงในอำนาจ
ครับ ครับ เสียคนใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะ สิ่งที่กลัวก็คือเรื่องของพวกนี้ค่ะ
อืมอืมอืมแต่ว่าตอนเริ่มต้นที่จะฟื้นฟูประเทศนี่ก็อาการหนักนะครับเพราะว่าประเทศมันก็อยู่ในจุดที่ที่หนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ค่ะ ต่ำสุดแล้วประเทศไม่มีอะไรต่ำกว่านี้แล้ว
ใช่ต่ำสุดแล้ว ฮะ ฮะ
นะคะ
ขายชาก็คงไม่อยู่นะฮะเอาไม่อยู่ <laughs> ชาอย่างเดียวขายไม่อยู่ชาศรีลังกาเรากินกันแล้วเราก็
ชาซีลอน
เออเข้าใจกันอยู่ฮะเอาไม่อยู่พี่บุรัตน์อย่างนั้นเราต้องติดตามคือหมายถึงว่ามองต่อไปแล้วโลกมันเล็กพอเรามองไปที่ศรีลังกาเราเห็นอะไรเราก็จะได้ดูประเทศไทยไม่ให้เดินไปสู่จุดนั้นแต่ว่าตอนนี้บ้านเรายังอยู่ในความบรรยากาศของความเถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะพี่นะแล้วก็กังวลด้วยเหมือนกันว่าโอ้จะแก้รัฐธรรมนูญแก้แล้วก็พูดแต่เรื่องนักการเมือง
คือคือแทนที่จะพูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณจะช่วยประชาชนที่เดือดร้อนได้ไหม
เออเออ
ไม่มีใครพูดมาเท่าไหร่เดือดร้อนก็คนมีหน้าที่ไปทำ
อืมอืม
คือความล้มเหลวมีขึ้นนานมากแล้วจากงบประมาณที่บอกว่าฟื้นฟูที่จะช่วยกันป้องกันอุบัติภัยทางธรรมชาติเนี่ย
อืมอืม
แต่ฝายเนี่ยนะคะทางอีสานที่ฝายล้มแล้วล้มเล่าเพราะไม่มีการดูแลเพราะเจ้านายไม่สั่งงานไงมัวแต่ดูเรื่องการเมืองไง
อืม เออ
แล้วงบไปเนี่ยพูดจริงงบเยอะจริงหรือเปล่าแล้วก็แก้ถูกจุดหรือเปล่า
ฮะ
ชาวบ้านที่มีประสบการณ์ต้องเข้าไประดมความคิดเห็นว่าแก้จริงๆแก้ยังไง
ครับ
ให้ข้าราชการคิดเนี่ยคิดไม่เป็น
อืม
ลูกชาวนาเนี่ยมาเป็นข้าราชการแล้วไม่เคยเข้าไปกลับไปดูแลเลยว่าที่ตัวเองเคยประสบมาเนี่ย จะเอาประสบการณ์นี้มาช่วยแก้ไขมาช่วยวางแผนยังไง
อืมอืมอืม
ทุกคนอยากเป็นข้าราชการแล้วทิ้งประสบการณ์เพราะฉะนั้นอีสานจะหนักอีกเหมือนกันเพราะว่าฝายที่สร้างมาซึ่งรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงสร้างมาตลอด
ห้าห้า ครับ
แล้วช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้รับการดูแลไงเพราะฉะนั้นฝายล้มอะไรล้มเนี่ยเห็นฝายแตกอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ห้าห้า
เห็นอยู่บ่อยมากทางเหนือเหมือนกันงบเยอะนะคะ
ห้า ครับ
แต่คุณไปงบสร้างแล้ว เราต้องดูศึกษาประสบการณ์จากต่างประเทศอะ
อืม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 
อย่างญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
หรือที่เอ่อเอ่อทางยุโรปเราเห็นเลยที่เขาทำเป็นเหมือนขุดคลองเลียบเมืองอะ
อ่าฮะ
สำหรับระบายน้ำเขาเรียกคลองอะไรก็ไม่ทราบไปนะคะ
อือฮึ
แล้วเขาจะระบายน้ำเลียบออกไปทางอื่นไม่เข้ามาชุมชน
ฮะ
นะคะ ไอ้เรื่องการปลูกป่านี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลย
อืม ฮะ
เราเห็นพื้นพื้นที่ที่ปลูกป่าเนี่ยมีขึ้น นะคะแต่ว่าไอ้ที่ตัดไม้ทำลายป่าก็ยังมีเยอะอีก
อืมอืมอืม ฮะ
ปลูกไม่ทันปลูกไม่ทันการทำลายป่า
ครับจริงๆอืม
และนี่คือธรรมชาติเอาคืน
ครับคือเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราต้องดูได้ว่าป่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์และป่าที่เราปลูกไปแล้วมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะโตแบบทำงานได้เมื่อไหร่แล้วก็วางแผนป่าให้มันให้มันมากขึ้นแล้วถ้าจะคุยกันเรื่องว่าถ้าต้องทำฝายมากขึ้นหรือทำเขื่อนขนาดเล็กหรืออะไรก็ตามมันจะได้คุยกันแบบไม่ต้องใช้อารมณ์อะพี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี
นะคะ
เอ ไอ อะไรเนี่ยมันควรจะคำนวณพื้นที่ป่าหรือคำนวณอะไรต่ออะไรให้ข้อมูลเราได้มากพอแล้วก็จะได้ทำงานเดินหน้ากันต่อไปครับพี่บุญรัตน์ครับ
คือเทคโนโลยีมีแต่ว่าถ้าคนไม่มีใจให้ไง
อืม
คือขอย้ำว่าคนไทยเนี่ยขาดการมีส่วนร่วมแล้วก็การเสียสละเยอะมาก
อือฮึ
ยกตัวอย่างตอนที่แล้งสุดๆเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ที่แล้งทั่วทวีปแล้วพม่าลาวเวียดนามเนี่ย อาศัยช่วงที่แม่น้ำตื้นเขินจนกระทั่งมีแต่ทรายออกมาเนี่ยขุดขุดขุดแม่น้ำกันนะขุดทรายเอาออกเลยอ่ะเพื่อที่ต่อไปน้ำจะได้ไหลสะดวกหนึ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็
ครับ
แก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งได้ด้วย
ครับ
แต่ประเทศไทยเราพูดแล้วพูดอีกไม่ทำเพราะเขาจะพูดอ้างว่าถ้าขุดเสร็จปั๊บเดี๋ยวฝั่งฉันตลิ่งเซาะเดี๋ยวฝั่งฉันงอกฝั่งตรงข้ามมีที่ดินงอกคือมัวแต่ไปคิดเรื่องส่วนตัวแต่ไม่คิดถึงส่วนรวม
อ้ออ้ออ้อฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าหากมีการขุดช่วงแล้งตอนนั้นเนี่ย ภัยจากน้ำท่วมก็อาจจะบรรเทาลงได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะไม่ได้ว่าแบบได้ทันทีอย่างน้อยน้ำได้ไหลไหลสะดวกมากขึ้นมากขึ้นไม่มีสิ่งกีดขวาง
อืม ครับ
ตอนนั้นก็พูดแล้วพูดอีกว่าคนไทยทำไมไม่มีการเสียสละหน่อยนะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยทำไม
อืม
เหมือนตอนนี้เราก็มีข้าราชการมาพูดบอกว่าเนี่ยที่เชียงรายท่วมเพราะว่าตรงแม่น้ำเมยที่กั้นพม่าเนี่ยเป็นสันทราย
อืม อืม
แล้วฝั่งไทยอยากจะขุดพม่าไม่ให้ขุด
อือฮึ อืม
ก็เรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรพวกนี้แต่เราสามารถคุยได้ไง
อืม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 
และนี่คือบทเรียนที่เราจะต้องถอดบทเรียนอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะว่า
อืม ฮะ
ให้มองการไกลอย่าไปมองแค่ผลประโยชน์ส่วนตน
ครับอืมอืม
แล้วข้าราชการเองก็ต้องมีวางแผนคิดใหม่ทำใหม่เอา เรียกว่าเรียนรู้ประสบการณ์จากชาวบ้านแล้วเอามาวางแผนตรงๆไม่ใช่ว่า วางแผนจากภาครัฐจากส่วนกลางแล้วไม่เคยรู้ว่าปัญหาแท้จริงคืออะไร
อืมฮึอืมอืมพี่บุญรัตน์ครับขณะเดียวกันแน่นอนว่าบ้านเรายังคุยสิ่งที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเราคุยกันมาประมาณสักสามสิบปีแล้วพี่บุญรัตน์ <laughs> แต่ว่าเรา
พี่ห้าสิบปี
ใช่พี่บุญรัตน์คือตั้งแต่จำความได้เราก็คุยกันเรื่องแบบนี้หมายถึงคุยกันอยู่ในสื่อคุยอยู่ทุกที่ที่คุยกันแล้วก็คุยกันแบบนี้เออสัมมนาอะไรก็พูดไปแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันอาจจะต่างออกไปมากเพราะว่าการเมืองโลกคือการเมืองโลกมีทุกยุคทุกสมัยสงครามโลกก็มีมาตลอดอย่างที่เราทราบตลอดหมายความว่าเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวสองสงครามเย็นว่าไปแต่รอบนี้โลกมันเล็กมากเพราะว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยมันเข้ามาเติมเต็มไอ้ความรู้ช้ารู้เร็วของผู้คนความรู้ต่างๆดังนั้นสิ่งที่มันเกิดผลกระทบมันก็จะไปเร็วเหมือนกับที่เทคโนโลยีมันไปเร็วพี่บุญรัตน์เลบานอนกับอิสราเอลครับ
เลบานอนพี่เต้นมากในช่วงสองอาทิตย์นี้
อืม
หนึ่งคือการใช้เทคโนโลยีสื่อสารไร้สายเพเจอร์กับวอกกี้ทอกกี้มาเป็นอาวุธฆ่าคนจำนวนมาก
อืม ใช่ ใช่ อืมอืม
เสร็จแล้วคุณก็บานปลายด้วยการถล่มเลบานอน
อืม
คือตอนฆ่าเนี่ยคุณพาดหัวว่าเป็นเพจเจอร์ฮิสบอลเลาะห์คือเหยื่อเป็นพวกฮิสบอลเลาะห์ซึ่งสื่อเนี่ย สร้างกระแสมาตลอดว่าฮิสบอลเลาะห์เนี่ยคือพวก ผู้ก่อการร้ายเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรออกมาเป็นพวกชีอะห์
ผู้ร้าย อืมอืมอืม อืมฮึ
ชีอะห์ก็คืออิหร่านเนี่ยเป็นพวกอิหร่านอิหร่านซึ่งเขาระบายสีเป็นพวกผู้ก่อการร้ายประเทศก่อการร้ายอะไรออกมา
อืมอืม ฮะ ฮะ ครับ
งั้นกระแสก็เลยเหมือนกับว่าก็ทำไปเงียบมาก
อืม
แทบจะไม่มีการประณาม
อืม
ตามด้วยการถล่มเลบานอนถล่มพื้นที่ที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของฮิสบอลเลาะห์
อืม
แล้วโลกเกือบจะเงียบอ่ะ
อือฮึ
มีพวกอาหรับที่ประณามคือคุณเนี่ยเบนประเด็นจากสงครามยูเครนซึ่งรู้อยู่แล้วว่าไม่รอดแล้วเซเลนสกี้
อืม อืม
นะคะ
อืม
คุณเบนมาสร้างสนามสงครามใหม่
อืม
แล้วตอนนี้ถล่มเนี่ยคนตายเนี่ยตอนนี้นะคะไม่กี่วันเนี่ยห้าร้อยแล้ว
อืม
บาดเจ็บอีกเท่าไหร่หลังจากที่เกิดระเบิดโดยใช้เทคโนโลยีไร้สายที่โลกยังไม่ตระหนักว่ามือมือถือที่เราใช้เนี่ยจะเป็นมือถือมรณะหรือเปล่าเมื่อไหร่ยังไม่รู้
ใช่ใช่นั่นคือความกังวลครับอืมอืม
แต่แล้วความกังวลคือพาดหัวค่ะ
อืม
บอกว่านาโต้ประนามเราก็โอ้นาโต้อ่านเสร็จมีสเปนประเทศเดียวแต่เหมือนกับว่ากลุ่มนาโต้
อืม
สร้างภาพที่เหมือนกับว่านาโต้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อืมอืมอืม
มีบางสื่อค่อยมาบอกว่าสมาชิกหนึ่งของนาโต้
โอ้อืม
แต่ภาพรวมคือพาดเลยว่านาโต้
อือฮึ
ซึ่งมันไม่ใช่เลยคือคุณเองแม้กระทั่งพาดหัวข่าวคุณยังเบนบิดเบือนอะไรๆพวกนี้ออกมานะคะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วค่อนข้างจะเงียบมากเมื่อการถล่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน เพราะคุณบอกไงว่าเป็นพวกอิหร่านเป็นชีอะห์ซึ่งประเทศอาหรับส่วนใหญ่เป็นมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่งเป็นซุนนี
อืม อืมอืม อืม
หรือเป็นกลุ่มสาขาอื่นแยกย่อยของมุสลิมของอิสลาม
อืม อืม อืมนี่แหละ
คือคือเนี่ยถึงบอกว่าอิทธิพลของการโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อเนี่ยเยอะมากแล้วคนไม่ตระหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพาดหัวข่าวที่บิดเบือน
ครับครับ ครับไอความประดักประเดิดนี่แหละหมายความว่าสื่อที่ถูกควบคุมได้หรือว่ามีแนวทางไปด้วยกันมันทำให้เกิดโลกออนไลน์ก็ก็ต้องพึ่งพึ่งโลกออนไลน์เหมือนกับที่เคยเคยมีการประท้วงกันเกิดขึ้นในอเมริกาก็เป็นเพราะสาเหตุนี้เพราะสื่อมันพึ่งไม่ได้ก็เลยต้องมาดูเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นและกลายเป็นไวรัลทีนี้สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความลักลั่นของของสังคมเพราะว่าเพราะว่าพยายามจะบิดเบือนเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะพี่บุญรัตน์ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะแล้วมันก็ยังจะอยู่ต่อไปเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครปิดฟ้าด้วยฝ่ามือได้อะพี่บุญรัตน์ครับอย่างเราเองเรายังเห็นเลยข่าว
เราก็คอยพูดแต่เรื่องอย่างนี้ไง
อืมใช่
คนอาจจะเบื่อว่าทำไมพูดซ้ำซากแต่ว่า
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจำเจและธรรมชาติถึงเอาคืนได้ไง
อืมฮึอืมฮึ
เรายกตัวอย่างว่าต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นต้องชมว่าเขาสร้างคลองเลียบเมืองเราเรียกคลองเลียบเมืองแล้วกันนะครับเป็นคลองระบายน้ำ
อืมฮึอืม
ที่พอน้ำท่วมมันสามารถที่แยกย่อยสาขาไปที่อื่นได้
อืม
ไม่ใช่โคลนมาอยู่ที่ถนนหลัก
อืม
ซึ่งก็เต็มไปด้วยขยะ
อืมอืมอืม
แต่ท่อระบายน้ำก็ตันอะไรทุกอย่างก็ ก็เป็นผลจากการกระทำของคนน่ะนะคะ
อืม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 
ค่ะ
ครับในขณะเดียวกันช่วงนี้คือเลบานอนคือประกาศเขาก็เอาคือเขาก็ยิงไปหลายร้อยลูกทีเดียวพี่บุญรัตน์ครับขณะที่อิสราเอลก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มต้นหลังจากทิ้งระเบิดไปแล้วเขาก็ไปทำโซนิกบูมอะพี่คือเอา เอฟ สิบหก ขึ้นไปข่มขวัญปุ้มวิ่งเร็วๆ
คือคือเดือนหน้าวันที่เจ็ดเดือนหน้าครบรอบปีไงครบรอบปีที่ตัวของปาเลสไตน์เข้ามาถล่มเขาไง
แล้วก็โจมตีอุตลุด อ่า ฮามาสฮามาสใช่ครับตุลา
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้กระแสจะแรงขึ้น
เจ็ดตุลาครับอืมอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็พอแรงขึ้นปั๊บก็ออกข่าวลวงอีกว่าสำรวจความเห็นของชาวยิวชาวอิสราเอลว่าเป็นยังไงเขาบอกส่วนใหญ่สนับสนุนให้มีการถล่มเลบานอน
อืม อืมอืมอืมก็เพราะโกรธแค้นกัน
คือคือคุณใช้วิธีการที่จะโน้มน้าว
อืม
กระแสมติโลกด้วยซ้ำไม่ว่ากระแสมติชาวชาวชาวยิวเท่านั้นนะคะ
อืมอืมอืม
นอกเหนือจากบอกพยายามย้ำว่าฮิสบอลเลาะห์คือพวกอิหร่านเป็นซุนนีอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
คุณก็เอากระแสมติชาวยิวบอกว่าต้องการที่จะต้องถล่มปาเลสไตน์ให้ราบคาบ
ฮะ
คือเหมารวมปาเลสไตน์นะครับเหมารวมเลย
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ประกาศเลยพื้นที่ทางเวสต์แบงก์หรือทางเอ่อฉนวนกาซาตอนนี้จะต้องเอามาเป็นของยิวให้ได้เงี้ย
อืม
คือปลุกกระแสอยู่ตลอดเวลาเพราะใกล้ครบรอบหนึ่งปีไง
ฮ่าฮ่าฮ่า คือตอนนี้ก็อย่างที่นักวิเคราะห์ระหว่างประเทศเนี่ยก็บอกนะครับว่าการที่ทำให้ประชาชนภายในประเทศอิสราเอลเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือเกิดความรู้สึกว่าจะต้องกวาดล้างประเทศอริเนี่ยก็จะทำให้เกิดการรวมตัวนักการเมืองก็จะอยู่ได้มันก็เป็นเรื่องวนไปวนมาแค่นี้เองพี่บุญรัตน์เศร้าจริงแต่สุดท้ายเดี๋ยวถ้าเขาโจมตีจรวดแล้วทำให้ไอรอนโดมแตกเลยแล้วก็ตามเนี่ยแล้วระเบิดเละกันไปทั้งเมืองมันก็จะไม่ต่างกับคือแน่นอนว่าถ้าอิสราเอลเขาก็มีฤทธิ์มากถ้าเทียบกับยูเครนฤทธิ์เขาย่อมมากกว่ายูเครนเยอะแต่ว่ายูเครนก็เละได้ถ้าจะรบกันจริงๆประชาชนก็ตายเละ
คือคือ ยูเครนเนี่ยเป็นเขาจะย้ายสนามรบจากยูเครนมาทางตะวันออกกลาง
อืมอืมอืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังมองอยู่คือภูมิทัศน์ทางการเมืองทางรัฐศาสตร์ในของตะวันออกกลางเปลี่ยนไปไง
อืม อืม
สมัยก่อนอเมริกาทำยูอิสราเอลทำอย่างนี้ตลอดเวลาที่เราทำข่าวเนี่ย
อืมอืมอืม
จะมีโลกอาหรับที่สนับสนุนเขาเยอะ
อืม
เพราะตอนนั้นค่ายอเมริกาก็คุมทางในตะวันออกกลางอยู่เยอะ
อืม อืมอืมอืม ฮ่าฮ่า
แต่ครั้งนี้เนี่ยแม้กระทั่งซาอุอีจอร์แดนจับอะไรพวกกับอิยิปต์เอาสี่ประเทศใหญ่พวกนี้เนี่ย
อืม
เขาไม่เห็นด้วย
อืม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 
ภูมิรัฐศาสตร์ที่บอกว่าอเมริกาถูกต้องเสมอตอนนี้เนี่ยไม่ใช่
มันอาจจะไม่ใช่แล้วครับอืม
แล้วพอเขาวางเฉยปั๊บเนี่ยการวางเฉยเขาเนี่ยนะคะหมายถึงการที่หนุนให้มีการใช้กำลังอาวุธทางอ้อม
อืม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 ฮะ
ผ่านกลุ่มต่างๆกลุ่มติดอาวุธต่างๆ
non-state actor ครับ ตอนนี้ก็โชว์ระเบิด โชว์จรวดระยะไกลสำหรับเลบานอนเองก็เริ่มจะเอาอาวุธมาโชว์กัน ตอนนี้ก็ไม่ได้โชว์แล้วล่ะ เริ่มยิงใส่กันแล้วพี่บุญรัตน์ครับ ประชาชนเลบานอนเองก็ลำบากแหละ ประชาชนอิสราเอลทางเหนือก็ลำบากเลบานอนก็คือทางใต้
อีกรอบหนึ่งแหละแต่พี่ทำข่าวสมัยก่อนเลบานอนก็เคยบอกว่าเป็นปารีสตะวันออก
ก็ต้องอพยพ โอ้เบรุต
ตะวันออกกลางแล้วก็โดนถล่มเละเพราะให้อเมริกาเข้าไปตั้งฐานทัพเข้าไปอยู่
ใช่ผมอยากไปจะตาย ใช่ใช่
ถล่มเละยังจำได้เลยว่าระเบิดกลางเมืองทหารนาวิกโยธินอเมริกันตายหมู่อะไรพวกนี้ออกมา
โอ้ย ครับ
แล้วเละไม่เหลือเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
ชาวบ้านชาวช่องออกมาแล้วเขาฟื้นฟูได้
ครับ
พอฟื้นฟูได้การเมืองเลบานอนก็เละเหมือนกันนะคะมีตระกูลคุมกันอยู่ขึ้นมาไม่นานเดี๋ยวก็ถูกบีบถูกลักพาตัวถูกนู่นถูกนี่พอพอเละยิ่งกว่าศรีลังกาการเมืองเลบานอน
ครับ อืม อืม
นะคะ
ครับ เอาละครับ บ้านเมืองเรายังไม่ทันเละครับ เดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไป เรามองคนอื่นแล้วเราก็ย้อนกลับมามองตัวเอง ขอบพระคุณพี่บุญรัตน์อย่างสูง เดี๋ยวเรานัดทานข้าวกันครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand